ล้านเปอร์เซ็นต์เห็นบ่นี่
ครับผม
บ่แม่นล้าน มัน100%บ่แม่นล้าน
เลย
ครับผม
<laughs> มาเลย
เติมเลขศูนย์อีกนะเปียงอาจารย์
เอ้ย
<laughs>
ไอ้03ก็ยังซี่เนาะ92
ครับ
ค่ะ
ก็ยังซี่83ก็ยังซี่
ค่ะ
ครับ
มันก็มีลูกหลอกเนี่ยเด้กันก็เบิ่งเอามันก็มีลูกหลอกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคันวงกลมเทื่อแรกน่ะสิแม่นเด้ตอนแรก
ครับ
ค่ะ
วงกลมตัวนี้เด้
แม่น
บาด
อืม
อาจารย์
ลูกหลอกมันสิมีลูกหลอกอีกเด้บาดต่อไปแต่ว่าก็
ค่ะ
ไม่
เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะก็เป็น
ครับผม
อัน
ธรรมดา
ครับ
ลูกหลอกนี่คือลูกหลอกตรงที่ว่าหนีตาคนอื่นแม่นบ่อาจารย์
ครับผม
เอาเขาก็อยากได้ลอตเตอรี่เนาะ
ครับ
เออ
เอา
เอาที่ซะอาจารย์
อย่างนี้
เออ
บรรลุนอย่าหลอกจังซี่แต่มันช่วงสีได้นอนหน้าห้องแล้วล่ะกันเป็นจังซี่ ถ้าหลอกแนวนี้ช่วงสีได้นอนหน้าห้องแล้วผมว่า
ว่าเป็นหยังข้างล่างวิ่งหาข้างบนวิ่ง8เด้อ
ครับ
ค่ะ
ข้างล่างหาก็7คือเก่าละมาตัวหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเฮ็ดให้
ครับ
เลขวิ่งเนาะ ข้างบนนี่8ข้างบนนี่8ข้างล่างหากับ7มาตัวหนึ่ง
ครับ
5กับ7อย่าบอกนะมา7 5บัด
ครับ
5กับ7มาตัวหนึ่ง
อืม
อืม
ข้างล่างบนล่างนี่ละก็ พิจารณาเอา อันนี้เป็นสูตรคำนวณเนาะก็เป็นแค่แนวทางขอพิจารณาเอาเด้อ
ค่ะ
FC เด้ออาจารย์ก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ
จักเพิ่นสิออกตัวใดเลขเพิ่นออกอยู่กองสลาก เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเนาะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็597กับ57ก็สมหวังกันที่อยู่ติดตามอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ก็สมหวังกันก็ได้อาจารย์ก็ได้อยู่ดอกอาจารย์ก็ได้หลายเติบอยู่
ครับผม
พอสมควรอยู่ เนาะก็ เอาซ้ำนี้สักก่อนละ
ครับผม
ค่ะ
มื้อหน้าจังมารวบรวม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสิว่าบ่ได้3ตัวอีก
ครับผม
<laughs>
ตอนนี้เมื่อใดที่ให้มาเอาความแน่ชัดตัวเน้นตัวอีหยังจังสีครับอาจารย์
ก็หลังสลากออกมาสักก่อน
หลังสลากออกมาเนาะอาจารย์
กระสันก็เจ้าหาบ่ได้
ออกเมื่อใดเนาะสลากเอ้ยบาน
อืม
อยู่นี่หามือคนนี้
หาเมื่อออกบ่อาจารย์
หามือ
ประมาณหา สี่มื้อหรือห้ามื้อเนาะอาจารย์เนาะ
4 มือหรือ 5 มือ
ครับ
ค่ะแล้วค่อย
สลากคนจังสิมา
ครับผม
เอาคือว่าคันเพิ่นเมืองแล้วให้เพิ่นไปหาเอารถนะคันจังซี่
ครับ
ค่ะ
คือว่าผู้อยู่ในเมืองสิได้ก่อน
ครับ
อืม
ผู้อยู่ในเมืองกับเพิ่นจองเอาไว้เพิ่นสิได้ก่อน
ครับผม
ค่ะ
จังซี่ผู้อยู่ในเมือง
ครับ
มันก็มีคันตัวเด่นๆอาจารย์ก็มีให้อีกตัวนึงอยู่
ครับ เอาเขียนลงไปรถอาจารย์ครับ
สำหรับผู้หาเนาะเขียนเนาะ
ครับผม
เขียนรถแล้วบ่นั่นล่ะมันคันไปลงที่หลังเดี๋ยวก็สิหาว่าอาจารย์นั่นอีก
ครับผม ครับ
เอาเนี่ย
ตัวนี้เน้นบ่นี่อาจารย์ หรือตัวเพิ่มเติมมานี่คือตัวจังไหน
ก็ ตัวนี้ละหาเอารอด
อืม
ตัวว่าสองว่าแปดนี่
สำคัญก็มูว่าเท่าไป
ตัวสำคัญของหมู่
สำคัญกว่าโมเลย
สำคัญก็มูอ๋ออ๋อ
คนอยู่ในเมืองหาเอารอด
อาจารย์วงแล้วครับพ่อพี่น้องครับ
อ่าฮะ
เอาไปเอามาอาจารย์วงให้แล้วครับโอ้
นี่คือว่าตัวนี้คือว่าเลขวิ่งนี่คือ หลักสิบนี่คือ เด่น
ครับ
ตัวขีดเส้นใต้นี่คือร่อง
ครับ
มันจะมาออกวันนี้
เนาะ ตัวขีดเส้นใต้นี่คือร่องเพราะฉะนั้นอาจารย์เป็นหยังจังวงตัวนี้กับตัวนี้
อืม
ครับ
ที่แรกตัวนี้ว่าเสียไว้ที่หลังก็ว่าเป็นหยังคำเพิ่นหาเพิ่นหาโหลดเนาะเพิ่
ครับผมครับ
ค่ะ
นจะได้รวยกันโหลด
ค่ะ
ครับ
ให้เพิ่นรวยแน่อาจารย์เพราะว่าช่วงนี้มันหาเงินยาก
บัดนี้ของใจบัดนี้อาจารย์รัฐบาลแปดคืออหย่างครับ
วิ่ง
วิ่ง
โอ้
วิ่ง
วิ่งแปดบน
วิ่ง 8
เวียนแปดบนโอ้เขียนบนกับเนี่ยอาจารย์
8นี่เด้บน
<laughs>
โอ้บ่แม่นอันแปดนี่ไหม
นี่เด้
แลนแลน
โอ้นี่เอาบน
8 อันนี้
วิ่งวิ่งเขียนว่าวิ่ง
วิ่ง วิ่ง
ครับผมผู้ใดมักเมื่อยอาจารย์ก็จัดให้แล้วครับพ่อพี่น้องครับ
เนี่ย อันนี้บน
วิ่งวิ่ง
นี่บน
ไหนมักแม่ก็วิ่งแล้ว
ครับ
บน
นี่ละเทียบใจปานยังผู้มักไงบัด
วิ่งเลย
ให้ว่าบ่ได้รับได้นอนแลนอย่างเดียว
8บนวันนี้
ครับ
เพราะอีหยังที่ว่า8ดีออกวันอังคารเนาะ
ครับผม
กำลังวัน
โอ้เป็นกำลังวันเนาะครับเนาะ
8เป็นกำลังวันอาจารย์บ่ทิมกำลังวันเด้ เห็นบ่วันพฤหัสเมื่อกี้กำลังวัน19เลขออกหยัง
ครับ วันวันหนึ่งหั่นน่ะ ผมก็ลืมคือกันอาจารย์
กำลังวัน19เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเอาให้เบิ่งคืออาจารย์ที่บ่ทิมสูตรนี่เอา กำลังวันพฤหัส19เลขวัน147 หวยออก 97ว้า
19 ครับ โอ้ มันมีส่วนเชื่อมโยงกัน
ส่วนเชื่อมโยงกัน
โดยปริยาย
กับเราต้องมาร่วมกับสูตรคำนวณกับสิทธิ์นำ
ครับผม
บัดที่นี่วันอังคารเนาะนี่เห็นบ่
ครับ ครับผม
วันอังคารกำลังวัน8เนาะ
ครับ
บัดนี้ขังแรมเด้แรม13ค่ำ
ครับ ครับผม
ชนที่เลข3เลยเด้บัดนี้
ครับผม
บัดนี้0นี่ อยู่หลักแสน0นี่คือเลขดับ
ครับ
นี่เลขดับเฉพาะข่าวก่อนเนาะ
ครับผม
เอานี่เลขดับเฮ็ดมาแล้วนี่0 นี่0นี่คือเลขดับนี่
ครับ ครับผม
เลขออก098นี่0ดับ
ครับผม
มานี่เลข0ดับอีกตัวนึงก็7เนี่ย7ข้างล่าง7บวก7เป็น4ดับ4ข้างบน7บวก7เป็น4ดับ4ดับ4บนดับ4ล่างดับ
อืม
0ระบาด13คำแรม13คำชนที่เลข3เห็นบ่นี่
ครับผม
หาหยังหา3บ่
โอ้ 53ครับ
ค่ะ
มานี่13คำ13บวกกับ8เป็น21แม่นบ่เอา7ไปหารแม่นบ่7 3 21เศษ 0ลดแต้ม1เป็น9เลขขี้ท้าย
ครับผม ครับ อืม
เลขขี้ท้ายขี้ท้ายกับ53 52นี่ดับแล้ว
โอ
เป็นหยังจัง้ว่าดับ52ก็ซื้อได้แต่ว่าเลขขี้ท้าย51นี่ออกได้สบาย
โอ้
53ออกได้สบายเนี่ย
อืม
ครับผม
82ออกได้สบาย
ครับ
83นี่ดับเห็นบ่นี่
โอ้มันมีที่ไปที่มา
นี่ที่ไปที่มา
บ่แม่นว่าคือจะดับตัวใดดับโลดบ่แม่น
บ่แม่นนี่เฮาต้องเบิ่งสูตรนี่ต้องเบิ่งสูตรทะแยง
ครับผม ครับผม ครับผม
สูตรทะแยงพร้อม เนี่ย37นี่เห็นบ่นี่ 37นี่ก็37นี่72นี่ดับ71ก็ดับแล้วนี่
อืม ครับผม
เนี่ย72ก็ดับ บาท82บาทนี่โป๊ะเชะเลยบาทนี่เห็นบ่
ครับ โปเชเลย
นี่82นี่เห็นบ่นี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 ่82เนี่ย
ครับ อืม
82เฮ้ยไปใส่
นั่นเห็นบ่
อ่ะกับ
ครับ
สนุกสนานกันเนาะเบิ่งเพื่อเสริมปัญญาเนาะ
ครับผมครับครับ
ค่ะเบิ่งเสริมปัญญา
ดูเพื่อเป็นแนวทาง
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่97เห็นบ่
อืม
ครับ
เฮ้ยอาจารย์
สูตรเอียงอาจารย์
สูตรพิชิตความรวย
อืม
สูตรพิชิตความรวย
อืม
เนี่ย เห็นบ่5กับ7นี่มาตัวหนึ่งหรือ2ตัวมานำกันซ้ำ
ครับผม โอ
อืม
จับคู่ให้หา 7นี่เห็นบ่
้ย
อืม
ครับผม
งวดก่อน0กับ3มา1ตัวแต่มาด้วยกันได้ฟันให้ 03ตัวเดียวเลย
ครับ
แม่นค่ะอาจารย์มี
โอ้
นาน
หลักฐานอันนี้มีหลักฐาน
ยังจำได้อยู่เนาะ
ค่ะไว้จำได้
งวดต่องวดก่อนพุ่นตัดทิม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
น่าเห็นบ่
มาตัด
ที่จริงแล้วเนี่ย เลขนะเขาสูงว่าเพียงแต่ว่าตัดบางงวดตัด
ตัดทิม
แม่น
ผิดเนาะอาจารย์เนาะ
ตัดทิม
นี่ถ้าเฮาบ่ตัดมันก็สิได้หลายคู่นะ
ครับผม
ก็สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะ
ครับผม
อืม
ผู้ทุนหน่อยโทรมาหาอาจารย์ขอเน้นๆหน่อยเฮาก็ คัดเต็มที่
ครับ
คัดเต็มที่ให้เพิ่น
อืม
แต่ว่าที่ตัดออกไปคันผู้มีทุนเพิ่นก็ได้
อืม ครับผม
อืม
เพราะสูตรพิชิตเงินล้านนี่เห็นว่านี่
ครับสูตรพิชิตเงินล้าน
สูตรพิชิตเงินล้านนี่งวดนี้ส้นกันเลยบ่ออกนี่สูตรพิชิตเงินล้านตัวก็น้อยแน่เนาะ
ครับ ครับผม
ชุดที่ออก03นี่เห็นว่านี่คันเฮาบ่ตัดสิมีจังสี่เด้1 2 3 4 5 6ไปกับ12ล่างอย่างเดียว
ครับผม ครับ
แต่บานเพิ่นขอมาเฮาก็เน้นให้แค่3หางกับ 03ตรงๆ
ครับผม ครับ
บานงวดนี้ชนกันบ่ปล่อยเพราะว่า สูตรชนกัน
ครับผม
ก็เลยได้เด่นหาอาจารย์ก็นี่เด้
อืมครับผม
ก็
อืม
วิ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็เอาสูตรพิชิตเงินล้านวิ่ง 7เนี่ยมาใส่
ครับ
อืม
ก็กลายเป็น57นั่นเด้
โอ้ครับผมอย่าเฝ้าไปอาจารย์ให้ผมเบิ่งนำแน่
ค่ะ
นี่สูตร
จะว่ามันตัวน้อยเดี๋ยวสิซูมให้ FC เบิ่งกันอันนี้คือสูตรพิชิตเงินล้านเด้อพ่อพี่น้องบ่แม่นสูตรพิชิตแมงหวี่นะครับบ่แม่นครับ
แม่น
อาจสิว่าเข้าใจว่าสูตรพิชิตแมงหวี่บ่คือน้อยแต่ปฏิว่า
อืม
เสียดาย24ล้านมั้งหั่นโอ้ย24ล้าน
ครับผมโอ้ ยเนาะเกียบไม่ตกเป็นของอาจารย์
กับงวดนี้คัน พ่อค้าเพิ่นหา57ให้อาจารย์ได้ก็หลายแสนเด้
อืม
โอ้
เห็นบ่ปึกนึงเมื่อกี้
ครับแม่นปึกหนึ่ง
อืม
มีแต่75
มีแต่75
57มี20ใบ
ครับผมว่าเขาสร้างมาหมุนใหม่แต่อาจารย์หมุนให้มันมาเข้าเป็น5เป็น75แต่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บ่โทษเพิ่นดอกโทษที่ว่า
ค่ะ
ตลาดเฮาคือ คนแสวงโชคลาภนี่มักตัวเดียวกันมันก็เลยเบิด
ครับผม ครับผม
อืม
มันก็เลยเบิดซื่อๆ
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
เอา
อ๋อหัวนี้เอาไหมนะ
เฮาก็
แต่ถือว่ามีโชคมีหมานเท่านั้นเนาะอาจารย์เนาะ
อาจารย์เนาะ ค่ะ
แม่น
ครับผม
อ๋อ
มีหมันหน่อยหมันแห้งหมัน
ครับผม
มัน
ธรรมดา
ค่ะ
ครับผม
ก็คือจังซี่ล่ะอาจารย์ได้อาจารย์ก็อยากหาก้อนหมูจังซี่แหละนี่อาจารย์ก็สิสั่งก้อนหมูโลด
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
เนี่ยจังซี่อาจารย์ก็สิสั่งก้อนหมูคือลางเป็นลางเลยของอาจารย์บนเป็นบน
ครับผม
ค่ะ
เนี่ย นี่อันนี้งวดนี้มันพิเศษคือว่า ทางช่องบ่ได้มาทายอาจารย์เนาะที่อาจารย์บอกว่านี่เลขวิ่งพิชิตเงินล้านกับเลขวิ่งพิชิตความรวย
ค่ะ
ครับผม
บัดที่นี่เลขวิ่งพิชิตเงินล้านนี่ สูตรนี่มันส้นกันก็เลยได้หาตัวเดียวแม่นบ่
ครับ ครับ
แล้ววิ่งพิชิตความรวยได้7มาจับคู่กันนี่เด้ที่อาจารย์ลงคลิปแรกไปอ่ะ
ครับ
ค่ะ
แบบไม่ต้องกลับเลย <laughs> เอากะ
อ๋อ ค่ะคลิปนี้แหละสิบ่พลาดอาจารย์เอ้ย ค่ะอ๋อ
คลิปนี้บ่พลาดครับได้ครบ
พิจารณาเอา
ได้ครบเลยทั้งสองตัวสามตัว
ครับผม ครับผมได้ทั้ง
อันนี้ที่ไปที่มาของหลักเนาะ
ครับ
ค่ะ
ของหลักสิบหลักสิบนี่คือ8หลังวันนี้
ค่ะ
ครับ
8หลังนี้เนี่ย กำลังมัน8หามาจากไสนี่เด้5 2มาจากไสกับบวกลบคูณหารให้เมื่อกี้นี่เด้
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า83นี่ดับแม่นบ่ล่ะ
ครับ
80ก็ดับ
ครับ
แต่ว่าบาทนี่ข้างล่าง35 53บ่ดับได้บาทมันคนละอย่าง
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
แต่ว่าบวกลบคูณหารเศษ0เมื่อกี้ลดแต้ม1แม่นบ่
ครับ
51นี่เด้
ครับ
เนี่ย พี่น้อง
อืม
73นี่ก็ยังบ่แห้งตัวนี้เด้เพราะว่า
อืม
ครับ
เด่นที่หาคือเก่างวดนี้ งวดที่แล้วกำลังวัน308เห็นบ่
ครับ
เต็มๆแล้วข้างล่าง 03เพราะว่างวดที่แล้วออกวันอังคาร
ครับ ครับ
เต็มๆบ่
ครับผม
ถิ่มกำลังวันบ่ได้
อืม
เนี่ยเลขสำคัญคือถิ่มกำลังวันบ่ได้อาจารย์ก็มีสุดแปลเบิ่งแต่ใครอยากได้ก็แคปเอา
ครับ ครับผม
แปลเรียบร้อยเลขกำลังวัน
ชุดแปรครับพ่อพี่น้องครับ
สุดแปรอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็คือว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นเด้อใครไม่ชอบก็ผ่านไปเนาะ
ทาน ครับผม
นี่เห็นบ่อัน อังคารที่แล้วอังคารที่ออก308เนี่ยเห็นบ่
ครับ
308นี่ อาจารย์ให้083เข้าโต๊ด มานี่03แล้วก็08เนี่ยเห็นบ่
ครับ
สิอยู่ในเลขกำลังวันอังคารนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่า083นี่ดับกลายเป็น385 เห็นว่าที่อาจารย์บอกที่แรกที่อาจารย์บอก385แต่ที่582นี่คือตัวตรงเนาะ
ครับ อืมครับ ครับ
อากาศสู้ไม่คนเบิงไผชอบก็แคปเอา
อืม
อันนี้คือแปลเรียบร้อย
ครับผม
อันนี้กีบสาวญี่ปุ่นสาวนิเคอีสาวทกสสาวออมสินสวยๆได้เลยสบาย
โอ้โตครับผม
เอาดีเด้ห้าน้อยคน
ครับผม
สาวน้อยสาวลาวนี่แหละอาจารย์บอกเนี่ยเวียดนามได้เบิดสาวลาวก็ได้นี่
สาวเวียดนงเวียดนามนี่ได้ทั้งนั้น ครับ
สาวลาวก็ <laughs> แตกซุมือเนาะ <laughs> มัน
เห็นว่าครบวงจรเนาะอาจารย์
ครบวงจร
ครับ
ครบวงจร ก็คือว่าสำหรับแนวทาง คนแสวงโชคลาภเนาะ
ครับผม
กับบางคนก็อาจจะเป็นอาชีพหลักก็มีสำหรับคนไทยเฮามันก็ ต่างความคิดกันแต่ว่าเฮาก็ปรารถนาดีปรารถนาความร่ำรวยทุกคนนั่นล่ะ
ครับ ครับ
ก็พยายามศึกษาค้นคว้า แต่ละสูตรนะก็สินำสูตรแบบเด่นๆมาให้ สูตรเด่นๆมาให้ติดตามกัน
ค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็มันก็เด่นอยู่ดอก53นี่เขาอยู่นี่ 53 35 85 58นี่
ครับ
ค่ะ
เนี่ย33 55เนาะก็
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจารย์จับสูตรออกมา แยกสูตรออกมานี่คือ83แถวนี้เป็นไปติดดับเนาะก็เด่นที่8บวกลบคูณหารแล้วได้2ก็เลยกลายเป็นที่มา582เนาะ
ค่ะอาจารย์
ครับ
บาดอีกชุดหนึ่งก็385นี่แต่ว่าบ่ได้ลงเฮาก็หลายๆเพิ่นทุนหน่อยเพิ่นก็บ่ได้นะก็เลยกลายเป็นว่าเฮาเอา ให้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็100กว่าพุ่นเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ลอตเตอรี่ใบหนึ่งก็100กว่าก็ให้เพิ่น ได้มีแห้ง ใจพอได้หาจักใบหนึ่งก็ยังดีเนาะอ่ะการนั้นละก็มีทำนั้นแนวทางของอาจารย์
ค่ะ
สำหรับเริ่มแรกบัดนี้หลังลอตเตอรี่ออกบัดนี้จังเฮามาจังสรุปอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
หลังลอตเตอรี่เพิ่นมาขายซะก่อน อันนี้ก็ผู้อยู่ไกลก็สิได้ก่อน
ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
นะเฮงๆเรื่อยๆ
แล้วทายเอาเด้อผู้ใด
อ๋อ ค่ะ อาจารย์คะขอบคุณนะคะเด้อค่ะสาธุสาธุค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์อะไรครับผมครับ
ค่ะ
เจริญพรเจริญพร มีแต่บักขามหวานเอาบักขามหวานบักขามหวานขนมเฮา